เป็นทริปสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบห้า ครับ เราเลือกที่ญี่ปุ่น เป็นเพราะราชบุรี เอฟ ซี ครับ ต้องไปเยือนกัมบะโอซาก้า เราเลยได้มาที่นี่ ทริปนี้เลยเป็นโอซาก้าแบบ no plan ครับ เราก็ไปมาหลายที่ครับ แต่เนื้อหาในคลิปนี้อยากจะพาไปดูทั้งสนาม และระหว่างเดินทางกันครับ
ใช่ใช่ใช่มาเซ
ญี่ปุ่นไหนเนี่ย
ญี่ปุ่นบางน้ำจืด ตามแผนของเราคือ ไปโรงแรมก่อนนะ เอาของไปวางไว้
ใช่ แล้วก็ออกไปกินเบอร์เกอร์
อะไรกิน
โอเค ใครบอกเรา no plan วะ
เราถึงสนามบินคันไซประมาณ เก้าโมงนะครับ แล้วก็ตามแผนของเราก็คือเราจะเอากระเป๋าเนี่ยไปฝากไว้ที่โรงแรมก่อน ทริปนี้เราก็พักที่โรงแรม Garner Hotel Osaka นะ จริงๆแล้วโรงแรมนี้ก็อยู่ใกล้กับนักเตะราชบุรี เอฟ ซี มากๆเลย
รอก่อนก็ได้มั้ยหรือไงเอาเลย
เออพร้อมกันนะ
โอ้ยไม่รีบขนาดนั้นหรอกมั้ง
อืม
ร้านเบอร์เกอร์ครับ อยู่ค่อนข้างใกล้เลยนะ
แล้วก็มื้อแรกของเราที่โอซาก้าเราก็เลือกเป็นร้านเบอร์เกอร์ครับ อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมเลย ก็คือออกจากโรงแรมมาเลี้ยวซ้ายเนี่ยเดินไป
เขาว่าไงอ่ะ
ไม่อยู่นะวันนี้
อืม
แต่หวังว่าคุณจะมีวันที่ดี
หวังว่า
ถ้าอาหารอร่อย จะดีมากรีวิวให้ด้วย อันนี้ให้ให้เป็นรางวัล
ก็เลยเลยมาเปื้อนกูเลย
เดี๋ยวเราเปลี่ยน
ผมจะสั่ง spicy cheese burger
Spicy cheese burger お願いします
Spicy cheese
เบอร์เกอร์ お願いします
burger お願いします
เอาเซตไหม
Ginger ale โอเนกซึมา
すみません。チーズ Yes. これは spicy cheese。
โรงแรมเราครับ อยู่บริเวณหัวมุมตรงนั้น ผมจะพาไปหาโรงแรมที่นักเตะอยู่ครับ ไม่ไกลเราเลย ที่สุดของอีโก้ครับวันนี้
วันนี้เรามา service ถึงที่ครับ เอาเสื้อราชบุรี เอ ซี แอล แขนยาว เสื้อเยือน มาส่งยันโอซาก้า
อยู่ที่โอซาก้าครับ จังหวัดญี่ปุ่น
จังหวัดญี่ปุ่น
<laughs> ญี่ปุ่นนะ service ถึงที่เลยก็คือ
นอกจากเราอ่ะจะเป็นผู้ผู้สนับสนุน
อ่า
ออกแบบ
อ่า
ผลิต
ผลิต
วันนี้เอามาส่งให้ด้วย
ส่งให้ถึงที่ ส่งให้ถึงโรงแรมเลยเดี๋ยวพาไปดู
ถึงโรงแรมเลย ถึงมือนักเตะเลย
โรงแรมเราก็อยู่ใกล้กับนักเตะมากๆด้วย
อยู่ไกลมาก
จากในฟุตที่ถ่ายมาเนี่ยครับก็จะเห็นเลยว่าจากหน้าโรงแรมเราเนี่ยเดินไปโรงแรมของนักเตะเนี่ยไม่ไกลเลย แล้วก็เราก็เก็บภาพเบื้องต้นมาระหว่างที่นักเตะกำลังเดินทางไปซ้อมครับก็ต้องให้พื้นที่ส่วนตัวกับนักเตะนิดนึง แล้วก็มีได้สัมภาษณ์ทางด้านโค้ชโย่งไปนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งความตั้งใจเลยครับที่รู้ว่าจะมาญี่ปุ่นเนี่ยแล้วก็จะต้องมาให้ได้เลยเนี่ยก็คือ Soccer Shop Kamo Umeda ครับ
เดี๋ยวนี้เราจะเข้าไปดูเสื้ออีโก้ข้างใน
นี่นี่นี่ไว้ใส่โลโก้อีโก้ไว้ตรงนี้
ก็คือวันนี้เราจะมาดูเสื้อ เราเดี๋ยวโลโก้อีโก้อยู่ตรงนี้นะ
ตรงนี้นะ
ติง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  กัมบะแขนยาวเท่าไหร่จ๊ะ
นี่สังเกตเจโลโก้เขาบางมากแม้จะมี texture แต่มันบาง
อืม
แล้วดาวนี่คืออะไร
อันนี้อันนี้คืออะไรพี่เต้แชมป์ลีกเขาเหรอ
เก้า
เนี่ยใช่ครับ
ดาวใช่
คือแชมป์ของเขา
อย่างน้อยกว่าบุรีรัมย์เลย
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวคุณใจเย็น
สวยสวย
พิมพ์ลายทั้งตัว
นี่คาวาซากิฟอนตาเล่ให้ดูไงว่าความ
มีติดแบบแบบนี้ด้วย
อ่า
ก็คือของเมือง
คาโม่อะ แต่ละเมืองอะ shop อะจะโฟกัสทีมของเมืองนั้น
อย่างที่นี่ก็จะเน้นที่กัมบะ
ที่ที่โอซาก้า
อ่า
ไม่มีเสื้อตัวไหนดีกว่าตัวที่ใส่อยู่
นี่เสื้อเชียร์ไทยนะวันนี้เราตามมาเชียร์ไทย
อนาคตแบรนด์เรามีแผนมากมายเลยครับก็เลยดูครับว่าเราสามารถกลับมาปรับใช้ให้กับแบรนด์เราได้ไหม ภายในช็อปคาโมครับก็มีเจ้าตู้เนี้ยโหแต่ผมรู้สึกว่าเป็นเหมือนกิจกรรมเล็กๆแล้วก็เหมือนซื้อของฝากกลับบ้านได้เลยก็คือพิมพ์ฟอนต์พิมพ์เบอร์ได้เลย
กับพี่เต้ครับมาจัด รองเท้าสตั๊ดกันคนละคู่นะครับแล้วก็ นะพี่พนักงานครับเป็นแฟนชนาธิปเห็นจากถุงเท้าของพี่เต้พี่เต้โชว์ถุงเท้าหน่อย นี่
นี่ถุงเท้าน่ารักนะ
โอเคอ่ะมาสาม
ชนะชนะเจอแฟนคลับชนาธิปนะครับที่โอซาก้าเป็นแฟนซัปโปโร
แฟนตัวยงเลย
ไซโก
ว้า
อย่างที่เห็นในคลิปเลยครับพี่พนักงานคนนี้เนี่ยเป็นแฟนคลับของซัปโปโรแล้วก็ชอบชนาธิปมากๆเอ๊ะพี่ตูเต้โอ้ถุงเท้าน่ารักจังเลยหลังจากนี้ครับเราก็กำลังจะเดินทางไปที่สนามกัมบะโอซาก้าแล้ว
ระยะเวลาเดินทางไปถึงสนามประมาณหนึ่งชั่วโมง เราเดินไปขึ้นรถไฟฟ้าเอาเนาะแล้วก็เดินเราเดินทางด้วยใจมาเชียร์ราชบุรี
ราชบุรี
จ้า
ที่นี่ที่ไหน
วีอาร์ราลี
วีเชียร์ราชลี
ปึ้ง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 ให้โอกาสได้ใส่เสื้อก่อนมั่งนะครับอันนี้คือ คุยคุณดิไม่ให้ใส่ก่อนได้ไงนะเรามากับ
มากับอีโก้
มากับอีโก้มากับคุณมีนมากับบอสเสื้อแขนยาวครับพี่ตูเต้ใส่นะ
ญี่ปุ่นยังใส่
คนญี่ปุ่นอันนั้น
ฮาจูมาญี่ปุ่น
ดูทำทรง ใส่แว่นตาถือร่ม
ไปกับชั่วโมงเลย
มันชั่วโมงหนึ่งครับเรามาเชียร์ด้วยใจนะ We are ลาดลี่อะไรวะสักอย่างหนึ่ง
<laughs>
ก็เจริญกรุงบ้านเราแหละตรงเนี้ยก็หลังจากลงรถไฟฟ้ามามาถึงก็เดินเท้าต่ออีกประมาณหนึ่งกิโล
เอาจริงๆถ้าเทียบกับสนามที่พี่เคยไปมานะไม่ถือว่าเป็นสนามที่ไกล
เดินไกล
เดินไกล
ถึงแล้วครับ Panasonic Stadium
So who will win today? What do you think?
Ah, Ratchaburi.
Ah.
Yeah.
How many goals?
Ten goals?
Ten.
Ten. Yeah.
And what about the um, Gamba?
Ah, Gamba.
Twenty. Okay. Hi. ありがとうございます。
ありがとうございます。
Hi.
อย่างแฟนบอลที่คุณมีนได้สัมภาษณ์เมื่อกี้แล้วเป็นแฟนบอลของเซเรโซโอซาก้านะครับก็อารมณ์เหมือนมาแช่งทีมคู่ปรับของเขาแหละครับโดยการใส่เสื้อราชบุรีครับแล้วก็แหมบอกว่าจะชนะ สิบศูนย์ เลยราชบุรี พอเข้ามาบริเวณภายในชั้นที่ผมอยู่นะครับจะเห็นเลยว่ามีร้านค้าเนี่ยเต็มไปหมดเลยแล้วก็ทั้งชั้นนะครับที่ผมเดินอยู่เนี่ยสามารถเดินวนได้หมดเลย แต่ว่าตั๋วเรานั่งตรงไหนก็ต้องเดินวนกลับไปนั่งที่เดิม อาจจะซื้อของจากตรงนี้แล้วก็กลับไปนั่งที่เดิมครับทีมงาน อีโก้ครับได้ห้อง วี ไอ พี วี เอ แปด นะภายในห้องเนี่ยกว้างมากแล้วก็มีผ้าห่มให้ด้วยนะสำหรับคนที่จะออกไปซึมซับบรรยากาศด้านนอก ติดขอบสนามอีกหน่อยนึงใครที่หนาวก็นั่งดูในห้องกระจกไปนะและนี่ครับสนามกัมบะโอซาก้าพานาโซนิกสเตเดียมซุยตะ
ก็คือจากที่พี่ตูเต้บอกครับนี่ สองศูนย์ ไปแล้วครับ
ตอนนี้ราชบุรี real time นะคือบวก
บวกเจ็ดถูก
ไอ้นั่นบวกหกถ้ามันยิงลูกหนึ่งอ่ะ มันจะบวกเจ็ดเท่ากัน
โอเค
แต่ประตูได้ราชบุรีมันยังเยอะกว่าลูกหนึ่งโอกาสเข้ารอบมันสูงมากแล้ว
ทางโค้ชเจี๊ยบนะโค้ชเจี๊ยบเรียกคุยเลยครับผมคิดว่าตอนนี้เราอาจจะดาหน้าเปิดเกมบุกสู้มากไม่ได้แล้วพี่
ใช่มันโดนไปมากกว่านี้ไม่ได้
ใช่นำดินนะครับนำอีเทิร์นอยู่ แปดศูนย์ นะครับแล้วก็ราชบุรีครับตอนนี้ตามทางด้านกัมบะอยู่ศูนย์ประตูต่อสองนะครับเพิ่งจะสดสดร้อนๆเลย
และที่น่าปวดใจเลยครับไม่รู้อีกสนามหนึ่งกินอะไรมาครับนำดินนำทางด้านอีเทิร์นไป แปด ประตูต่อศูนย์
ผมก็เลยย้ายไปอยู่กับแฟนบอลที่ตามมาเชียร์ราชบุรีที่หลังโกครับต้องบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยยืนลุ้นกันมากแล้วก็ประจวบเหมาะครับจังหวะที่ผมเดินไปเนี่ยเป็นจังหวะที่นำดินครับยิงประตูเพิ่มเป็นเก้าประตูครับต้องบอกเลยครับว่าตอนนั้นแฟนบอลราชบุรีลุ้นให้เกมจบไวๆเลยครับทั้งสองสนามนะแต่สุดท้ายครับก็จบเกมด้วยที่เราครับลูกประตูได้เสียเท่ากับนำดินแต่ว่าเราทำประตูได้มากกว่าแล้วก็เข้ารอบไปในรอบต่อไปต้องบอกว่าทริปนี้สนุกมากๆทั้งบรรยากาศแฟนบอลแล้วก็เรื่องที่จะต้องมาดูเงื่อนไขระหว่างเกมเนี่ยครับวันนั้นครับใครจะคิดว่านำดินจะยิงถึงเก้าลูกยังไงก็แสดงความยินดีและตามเชียร์ราชบุรี เอฟ ซี ในศึก เอ ซี แอล ทู กันต่อไปด้วยนะครับในรอบต่อไป
ใครอยากได้เจ้าพวงกุญแจเสื้อญี่ปุ่นนะครับข้างหลังสกินอีโก้เนี่ยแชร์เป็นสาธารณะครับแล้วก็คอมเมนต์ว่าทำไมถึงชอบเสื้ออีโก้